เมายา
สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่วัด ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่วัดกัทลิวันนะครับ หรือวัดป่าสวนกล้วยนะครับ มาปฏิบัติธรรม ถวายหลวงพ่อนะครับ ตอนนี้กำลังสวดมนต์ทำวัตรเย็นอยู่นะครับท่านผู้ชม
Anatīto เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammo hi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammo hi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassako
หลังจากที่ทำวัตรเย็นสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จ ขั้นตอนต่อไปหลวงพ่อก็จะขึ้นมาแสดงพระธรรมเทศนาให้กับท่านผู้ชม ให้กับบาสกบาสิกาได้รับฟังนะครับท่านผู้ชม
เป็นธรรมะ ได้พบปะพูดคุยกับญาติโยม มีหยังดีๆ มาแจกมาจ่ายญาติโยม เพิ่มเติมเป็นกำลังจิตกำลังใจ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāmi. กระผมก็ขอโอกาสหลวงพ่อผู้เป็นประธานพร้อมกับหมู่คณะสงฆ์ ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง เอากะเจริญพรเจริญธรรม ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน พร้อมกัน บ่ต้องพนมมือ บุญประจำปี ปฏิบัติธรรม ถึงฤดูกาล ปีนี้อากาศบ่แน่นอน แปรปรวน เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน แต่ล้มละลายอีหลีนี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นกล่าวไว้ ผู้ใดประมาท ผู้ใดขาดความเพียร ผู้นั้นชื่อว่าล้มละลาย เกิดมาเป็นคน เป็นจั่งใดจั่งว่าล้มละลาย พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสว่าคนประมาทมีชีวิตอยู่ 100 ปี บ่ประเสริฐเท่าผู้บ่ประมาทเพียงราตรีเดียว อันนี้ก็หมายความว่าล้มละลายนั่นเอง 100 ปีบ่มีคุณค่า บ่มีความหมาย เท่าผู้เขาอยู่มีความเพียรแค่มื้อหนึ่ง 100 ปีก็ 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงก็เศษกว่า ก็แปลว่ามันล้มละลาย บ่มีประโยชน์หยัง บ่มีประโยชน์ต่อตน บ่มีประโยชน์ต่อผู้อื่น บ่มีประโยชน์ในปัจจุบัน บ่มีประโยชน์ในอนาคต ถ้าคนประมาท คนประมาทเป็นจั่งใด คนประมาทคือคนขาดความเพียร ความเพียรเป็นแนวใด ความเพียรนี่บางทีเฮาก็สิเข้าใจบ่ตรงคือกัน ตรงอยู่ บ่ตรง บ่ตรงประเด็นครับ คือลอยน้ำเป็น รู้จักวิธีใช้ชีวิต วิธีใช้ชีวิต คันเฮาบ่มาเห็น มาเข้าใจจุดนี้นี่ ความหวังของคนทั่วไปก็พู้นแหล้ว มีเงิน 10 ล้าน 20 ล้าน คือสิไค ไปถามเบิ่งพวกมี 10 ล้าน 20 ล้านไคบ่ บ่ ยังอยากได้ 100 คือเก่า 100 ล้าน คันผู้มี 100 ล้านมีความสุขแล้วหรือยัง ก็ยังอยากได้ 1,000 ล้านอีกคือเก่า มันก็ไหลไปอยู่ซั่น ไร้เหยียบเงา เป็นหยังมันลอยน้ำบ่เป็น มันมีแต่เกือกตะกายไปทางหน้า ดิ้นรนขวนขวายจนสิตายคามันก็ยังคือเก่า คืออย่างอาจารย์เคยเว้า อันเฒ่าสองเฒ่าผัวเมีย เฒ่าสองเฒ่าผัวเมีย 75 ปี เรื่องจริงเด้ แต่ว่ามันเกิดมาโดน สิเอาแต่ทางโลกอย่างเดียว โดยอาศัยบ่ฮู้จักบาป โดยบ่ฮู้จักว่าความสุข บ่ฮู้จักวิธีใช้ชีวิต สองเฒ่ามีเงินอยู่ 25 ล้าน มันบ่แม่นน้อยเด้ เงิน 25 ล้าน คันใช้เป็นน่ะ ห้วย มันสบายอยู่เด้ แต่ผู้เฒ่าบ่ฮู้จักใช้ชีวิต ก็พากันคิดว่า ถ้ามันได้หลายกว่านี้คือสิดีกว่า พุ้น ถ้าแม่นใช้เป็น บางทีล่ะใช้ชีวิตเป็น เงิน 25 ล้าน สมมุติว่าเป็นคนในศาสนา สมมุติซะ ซื้อรถจักคัน สองผัวเมีย ไฟไหม้น้ำท่วม เกิดอุทกภัย ลมพัดทางใดก็ขี่ไปทำบุญทำทาน เขาก็สิยอมออกข่าวอยู่เด้ ก็สิมีความสุขอยู่ คันแม่นอาศัยธรรมจักหน่อยนะ อาศัยฮู้จักแหน่จักหน่อยนะ อันนี้บ่ฮู้จักบัด บัดอยากมีหลายกว่านั้น อยากมีหลายกว่านั้น เงิน 25 ล้านน่ะ กินปีละล้าน มันสิพอเบิดอยู่บ่ ตายก่อน บ่ซะ ก็ยังมีหลายกว่านั้น ไปลงทุนเฮ็ดเหมืองหิน บาดนี้เงินมี 25 ล้าน โครงการ 50 ล้าน ติดหนี้ก็ 25 ล้าน มันสิพ้นหนี้ มันสิตายก่อนหนี้ นั่นคือใช้บ่เป็น นั่นลักษณะของลอยน้ำบ่เป็น นั่นคือใช้บ่เป็น มันเป็นแต่สำบายแล้ว มันบ่สำบาย บัดคันแม่นคนพุทธเฮา คันแม่นคนในศาสนาสมมุติบัด โอ้ย มีเงิน 25 ล้าน ซื้อรถจักรคันให้มันแข็งแรง ขี่ไปฟังเทศน์หม่องนั้น ฝึกปฏิบัติธรรมหม่องนี้ บุญกฐินผ้าป่าไป งานใดเห็นหน้างานนั้น ไว้ ไปทางใดก็อีพ่ออีแม่เขาก็ยกย่องสรรเสริญ มีความสุขสบายใจ หรือไม่ก็ตั้งโรงทานเอิ้นคนมากินก็มีความสุข คืออย่างนั้น โคสกเศรษฐี คันใช้เป็นเด้ บ่ทันเบิด เบิดชีวิตก่อน เงินดี คือกันอาจารย์บอกประจำนะ อันเศรษฐีนอนบ่หลับ เงินหลายของหลาย ไปเห็นขอทานเป่าขลุ่ย นอนโกนขากากเหลือใจหลาย ว่าแม่นเจ้าของเป็นโรคอีหยัง เอาเงินไปให้เขาลองเบิ่ง เจ้าของนั่นพอได้เงินเลยเป็นทุกข์นอนบ่หลับอีก จั่งรู้จักว่าเจ้าของเป็นโรคกังวล โรคกังวล โรคห่วงนี่ บ่แม่นมันเป็นความสุขเด้ ไผเป็นเนี่ย เกี่ยวกับทุกคน คันบ่ภาวนานี่ นี่มันเป็นทุกข์เด้ มันเป็นสุข ที่จริงของมันก่อให้เกิดความสะดวก คืออย่างเฒ่านั้นมี 25 ล้าน ถ้ารู้จักมันเป็นปัจจัยอำนวยให้เกิดความสะดวก เจ้าของก็ใช้แล้วก็บ่หมด แบ่งผู้อื่นใช้เนี่ย โอ้ย มีความสุขหลาย กลับกลายเป็นของให้เกิดความสะดวก บ่แม่น ไปแปลเป็นของให้เพิ่มให้เจ้าของเป็นทุกข์ แท้จริงคันใช้ถืกมันเฮ็ดให้เฮาสบายกว่าเก่า คันใช้บ่ถืก คิดบ่ถืก เฮ็ดให้เป็นทุกข์กว่าเก่า จั่งอาตมาเคยบอกอยู่ประจำ ทรัพย์ที่ได้มาโดยชอบธรรม แต่คันครอบงำบ่เป็นธรรม มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ เป็นหยังครอบงำบ่เป็นธรรม ก็คือความเป็นทาสเป็นบ่าวของความหลงนั่นเอง มีความยึดความสำคัญมั่นหมายแฮงเกินไป มีความหึงหวงมากเกินไป ก็ย่อมเป็นทุกข์ บ่แม่นได้มาชอบธรรม แปลว่าบ่ได้ไปปล้นไปจี้ ได้มาโดยสืบทอดมรดกหามาได้ แต่ครอบงำบ่เป็นธรรม มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่เด้ ส่ำเฒ่ายายลาวก็ครอบงำ บ่แม่นว่าลาวไปโกงเขามา แต่ลาวครอบงำบ่เป็นธรรม เฒ่ายาย 75 ปีผัวเมีย บ่เป็นธรรมคือสิเอาให้มันอย่างเดียวหั้นนะ แทนที่มันเป็นเครื่องให้เกิดความสะดวก มันกลับกลายเป็นเครื่องให้เกิดความขัดข้อง ความทุกข์ ความวุ่น ความวาย ความอยู่บ่สำบาย อันนี้ผลจากการบ่ปรารภความเพียร ผลจากบ่ฮู้จักว่าบาปคืออิหยังแน่ บาปคือหยังแน่ บาปคือความเข้าไปสำคัญจนให้เกิดความเศร้าหมอง นี่ก็เป็นบาป จั่งซั้นเฮาจำเป็นต้องมีกรรมฐาน มีภาวนา มีการฝึกออกมา เทิงฟังแหน่ เทิงกินยานำ เทิงคลำพร้อม คืออย่างเฮาออกมาประพฤติปฏิบัติ ออกจากเฮือนจากซานนี่ หนึ่ง ได้ลักษณะว่าความเพียรข้อที่สี่ รักษาความดีเคยเฮ็ดไว้ สอง ได้ตรงที่ว่าออกจากความสำคัญมั่นหมาย ออกจากความห่วงความกังวล ออกจากบาปคือความหลง ฝึกออกจากบาปคือความหลง ความผูก ความพัน ความห่วง ความกังวล ไปไสบ่ได้ คันไปไสบ่ได้ ตอนยังมีลมหายใจอยู่ก็คือยังธรรมดาเด้ คันไปไสบ่ได้ ตอนเบิดลมหายใจแล้วบ่แม่นธรรมดา เขาเอิ้นผีเปรตเด้บัดนี้ หรือไม่ก็เป็นหมูเป็นหมานั่นน่ะ นั่นจั่งเอิ้นว่าทุกข์รอวันฉิบหาย อันนะ ฉะนั้นเฮาจึงมาฝึกหัด มีกรรมฐาน มีความเพียร มีความปรารภ ทำความเข้าใจให้มันคลาย คลายบาปคือความโลภ คลายบาปคือความโกรธ คลายบาปคือความหลง ฝึกจั่งใดกรรมฐาน อาตมาเคยฝากอยู่เป็นประจำ มื้อนี้ก็สิฝากอีก ฝากกรรมฐาน กรรมฐานมีอยู่สองประการ หนึ่ง สมถกรรมฐาน อุบายระงับจิตระงับใจ ตัดความวุ่นให้มันสงบ สงบใจ ภาวนาลมเข้าพุท ลมออกโธ ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ อันนี้คืออุบายให้เกิดความสงบ เอาจิตอยู่กับตัวกับตน สงบจิตสงบใจ อันนี้เฮาก็ทำเป็นอยู่ประจำ อันสอง วิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานคือเฮ็ดใจให้มันฮู้จักเรื่องของมัน เฮ็ดใจให้มันฮู้จักเรื่องของมัน มันสิฮู้จักได้ก็คิดเอานำ ท่องเอาพร้อมนี่ล่ะ อาตมาเว้าภาษาง่ายๆ ให้เฮาเอาไปใช้ได้ง่ายๆ ให้คิดใส่ทุกสิ่ง คิดใส่ทุกอย่าง ของเพิ่นก็ตาม ของเฮาก็อย่า ไล่ไปแต่ตัวตนร่างกายสังขารนี่ละ ยับไปแต่นี่ละ ออกแต่อัตภาพนี่ละ ร่างกายสังขาร ดินน้ำไฟลม โจนไล่ไปฮอดไฮ่นาสาโท ดินดอนตอนหญ้า เฮือนซานบ้านช่อง ลูกเต้าเหล่าหลาน การงานหน้าที่ ลาภยศสรรเสริญ ศักดิ์ศรี ทุกอย่างนี่ล่ะ เบิดทุกแนวที่อยู่ในโลกนี้ ของทุกอย่างมวลหมู่นี้ คันเบิ่ง เบิ่งพอว่าหนึ่ง เบิ่งผิวๆ เผินๆ มันคือกันอยู่ดอกว่าของเฮาของเพิ่น คันเอาเข้าอีหลีมันบ่แม่นเด้ เอิ้นว่าเบิ่งเคยๆ ส่ำหนึ่ง คือจั่งคือสิแม่น เอาคักๆ บ่แม่น สรุปแล้วมันก็คือซื่อๆ เอาอีหลีบ่แม่น คิดพ้อตัวนี้อยู่บ่เซา อันนี้ว่าเฮ็ดให้ใจเฮาเข้าใจ ดำริชอบ ดำริออกจากความผูกมัด อันนี้หนึ่งในเส้นทางอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ อริยมรรคมีองค์แปด สัมมาสังกัปโป ความดำริชอบ ดำริชอบมีอยู่สองประการ หนึ่ง ดำริออกจากความมุ่งร้าย ดำริออกจากการเบียดเบียน แผ่เมตตา เห็นภัยเห็นโทษ กลัวบาปสิมาถึงตน ละอายแก่ใจ บ่ทำลายคนอื่นชีวิตอื่น ดำริออกจากกาม ดำริออกจากความยึดมั่นถือมั่น ดำริออกจากบาปคือความหลง บาปคือความโลภ มันหลงมันจั่งโลภ มันหลงมันจั่งโกรธ สรุปแล้วมันมาจากความหลง ความหลงมันมาจากหม่องใด มาจากความบ่ฮู้ ความฮู้สิมาจากหม่องใดก็ต้องคิดเรื่องมันฮู้ เว้าเรื่องมันฮู้ ได้ยินเรื่องมันฮู้อยู่เรื่อยๆ อย่างขี้ร้ายใจมันก็ฮู้ ฮู้ด้วยสัญญาก็ไคกว่าบ่ฮู้ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นกล่าวไว้ว่า นัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหานั้นบ่มี แม่น้ำก็ลึกมันยังอย่างไร ตัณหาความอยากของคนต่อให้โลกทั้งใบ มาให้คนผู้เป็นทาสตัณหาเอามาให้ มันก็ยังบ่ทันพอใจอยู่ เมื่อมันบ่พอใจ มันก็กลายเป็นโลภบ่พอ บ่พอสิมีความสุขได้นั่นเอง นั่นนะ สิได้จั่งใดก็ตาม ถ้ามันบ่มีความเพียรสิลดสิละแนวเป็นบาป สิสร้างเติมเสริมแนวเป็นบุญ มันก็ต้อง หนึ่งเป็นทาสตัณหา สองเป็นทาสความโกรธ เอาแต่จิตใจตัวเอง อิจฉาริษยา สามเป็นทาสความหลง มีแต่แนวผูกแนวพัน มีแต่ของกูของกู มีแต่ตัวกูของกู บาปหัวโขของบาปก็มีอยู่สามประการ หนึ่งโลภ สองโกรธ สามหลง คันบ่มีความเพียร บ่มีการปรารภธรรมนี่ มันก็สิตกไปอยู่ในอำนาจสามอย่างนั้น เมื่อตกในอำนาจสามอย่าง มันก็บ่มีทางสิพบกับความสุขได้ ย่อมอยู่เป็นทุกข์เทิงปัจจุบัน ทุกข์เทิงอีกไปทางภายภาคหน้า จั่งซั้นอาจารย์จึงเปรียบเหมือนว่าคนบ่มีธรรม คือคนลอยน้ำบ่เป็น เดือดร้อนทุกข์เมื่อยหลาย รอวันจะจมน้ำตาย ถ้าคนมีธรรมมีสมมุติไปซั่นละ ซ้ำบ่ทันตาย ยังมีลมหายใจอยู่ อยู่ไปด้วยความสมมุติประกอบคุณงามความดี ละบาปละกรรม บ่ให้เฮาเศร้าหมอง อันนี้เอิ้นว่าใช้ชีวิตเป็น แล้วเฮาสิอยู่เป็นสุข มีความหวังสิขึ้นถึงฝั่งพระนิพพานตามคำสอนพระพุทธเจ้า บ่วันใดก็วันหนึ่ง ถ้าเฮาใช้ชีวิตจั่งซี้เด้ จั่งซั้นก็ฝากไว้เด้อ ก็เห็นว่าสมควรในการกล่าวปรารภธรรมสู่กันฟังมา ที่สุดของการกล่าวก็ขออำนวยอวยพรให้แก่เราท่านทั้งหลาย ขอเราท่านทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนจงเป็นผู้มีความสุข จงเป็นผู้มีความเจริญ เจริญด้วยการผู้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี เจริญด้วยการงานหน้าที่ อยู่เย็นเป็นสุข ฮักแพงปรองดองสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมตตาสงสารสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน หากแม้นนึกคิดสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอความนึก ขอความคิด ขอความปรารถนา ขอความต้องการของพวกท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคน จงสำเร็จผล จงสำเร็จผลทุกท่านทุกคน ทุกประการด้วยเทอญ เอวัง
คือมันใส่ยาถืก ใส่ยาถืกโรค
อันนี้บริเวณรอบโบสถ์นะครับ
สิบ่ว่ายา
นี่เป็นโบสถ์ที่มีคลองรอบโบสถ์นะครับ ข้างบนเป็นโบสถ์ ข้างล่างเป็นศาลานะครับท่านผู้ชม เป็นที่สวดมนต์นะ ที่ข้างล่างที่ปฏิบัติธรรม นี่เห็นไหม นี่เป็นพญานาคสามเศียร ข้างบนนี้นะครับเป็นโบสถ์ นี่ ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นนะครับ ขึ้นไปโบสถ์
ทำความเพียร
ขึ้นไปข้างบนนู้นนะ
คือให้อดให้ทน ให้ทำความเพียรนะ ให้สั่งสม สร้างขันติบารมี ปัญญาบารมี
ข้างล่างเป็นที่สวดมนต์ เป็นศาลานะครับ
ตั้งใจยังจะ
นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ขุดเป็นคลองรอบโบสถ์ นี่ เสมานะครับ เห็นไหม เป็นลูกนิมิตเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เป็นลูกนิมิตนะครับ เขาฝังแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับ
นั่นแหละนะ ปัญหาละเอียดสุดแล้วนะครับพี่น้อง ใครก็โยมสวนอาจารย์สมบัติ ปีกายไปอเมริกา โอนมาให้
เป็นลูกนิมิตเหรอครับท่านผู้ชม เขาฝังอย่างนี้เหรอครับ
ต้องไปทำ
นี่นะครับท่านผู้ชม ข้างล่างเป็นศาลานะครับ ใช้สวดมนต์ไหว้พระทำวัตรเย็นนะครับ
ถ้าเราไป
ข้างบนนู้นครับเป็นโบสถ์
ถวายทาน
ข้างบนนะ นี่มืดแล้วนะครับ ผมมาตอนเย็นแล้วนะครับ
เราไม่จำเป็นต้องว่า
ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ
เป็นวาจานะ สะดวกแล้วตรงเลย ไปพูดกับโยมมันก็คือ ก็จะไปคิดพิจารณาว่า โอ้ ขอบคุณอาจารย์มากเลยที่ให้ข้อคิด
ออกแบบสวยเหมือนกันนะครับ
พูดไปอย่างนั้น
เป็นเอกลักษณ์
ก็เลย
โบสถ์ไม่ใหญ่นะครับ
อย่าว่าแต่ใครเลย แม้แต่แม่ใหญ่
เป็นเอกลักษณ์ สวยมากเลยนะครับ เห็นแล้ว ผมก็ว่าสวยไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ตอนเช้าเลยนะครับ พระคุณเจ้าออกไปบิณฑบาตนะครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้เมื่อคืนตอนเย็นที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วโบสถ์อยู่ข้างในนี่นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินให้ดู เดี๋ยวผมจะพาเดินดูตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ เห็นไหม นี่นะครับ ตรงนี้เป็นต้นไทรนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ อยู่ข้างหลังนู้นเป็นโบสถ์นะครับ นี่เห็นไหม ต้นไทรครับท่านผู้ชม นี่ หลวงพี่รอไหมเนี่ย นี่นะครับ เป็นน้ำตก ตรงนี้เป็นวงเวียนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูโบสถ์นะครับท่านผู้ชม ตอนเช้า เมื่อคืนนี้มองไม่ค่อยชัดเนาะ เป็นป่านะครับท่านผู้ชม กุฏิอยู่ในป่าก็เยอะนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ยังมืดอยู่นะ เห็นไหม นี่นะครับโบสถ์ที่ผมบอกท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ โบสถ์อยู่ชั้น 2 นะครับ นี่เป็นบ่อ ขุดเป็นร่อง ล้อมโบสถ์นะครับ นี่ตรงนี้จะชัด นี่นะครับท่านผู้ชม ข้างล่างเป็นศาลาสวดมนต์นะครับ เห็นไหมครับ เห็นได้ไหม นี่นะครับ โอ้ แมง ตรงนี้เป็นศาลานะ ข้างล่างนี่เห็นไหมครับ น้ำ อันนี้ยังมืดอยู่นะครับ หอนี่เป็นหอระฆังนะครับ นี่ มีคนมากางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่นะครับ มุมนี้โบสถ์ก็ไม่ใหญ่นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะสวยนะครับ ข้างล่างก็เป็นศาลาสวดมนต์ เป็นกระจกนะครับ โบสถ์ตรงรอบๆ แล้วมีพญานาคสามเศียรอยู่ข้างหน้านู้นนะครับ วัดที่ไหนตีระฆังเนาะ อันนี้ข้างหลังก็เป็นป่านะครับ ตรงนี้คือ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับท่านผู้ชม เป็นพิพิธภัณฑ์หรือเปล่านะครับ ไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าใครอยู่แถวนี้เม้นบอกหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ พญานาคสามเศียรอยู่ข้างหน้านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น นี่ อ๋อ ฝั่งนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ ขึ้นไปตรงนู้นนะครับ นี่นะครับที่บอก พญานาคสามเศียรนะครับ รอบๆ ก็เป็นคูน้ำนะท่านผู้ชม นี่ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ถ่ายมืดๆ นะครับ เพราะว่าเนื่องจากไปถึงก็
นี่นะครับ
เย็นแล้วนะครับ ประมาณเกือบ 6 โมงแล้วนะ มันก็มืดแล้วก็แสงสว่างก็ไม่เพียงพอนะครับ ก็ได้ถ่ายนิดๆ หน่อยๆ ตอนเช้านี้ก็ต้องกลับแต่เช้านะครับ เนื่องจากหลวงพี่มีกิจนิมนต์ด่วน ก็เลยต้องรีบกลับกะทันหันนะครับ ก็เลยถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับ เท่าที่เห็นนี่แหละครับ ต้องขออภัยจริงๆ ครับท่านผู้ชม ยังเดินไม่ทั่วถึงเลย เพราะว่ารีบจริงๆ นะครับ
อยู่กระจุกหน่อยเดียวนะ ถ้าได้เดินหมดนะ โอ้โห ผมว่าน่าจะกว้างน่าดูเลยนะ เป็นคูรอบโบสถ์นะครับเนี่ย เป็นคูน้ำ ฝั่งนี้ต้นไม้เยอะ มองไม่เห็นตัวโบสถ์นะครับ นี่นะครับ เดินจากการดูโบสถ์มาแล้วนะท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ นี่นะครับท่านผู้ชม
คือวัดนี้มีน้ำบ่
ท่านผู้ชม เมื่อกี้อยู่ที่เจดีย์นะ ตอนนี้มาก็มาอีกฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นโบสถ์นะท่านผู้ชม นี่เป็นโบสถ์นะครับ ทางขึ้นนะ ขึ้นทางนี้ก็ได้ นู่นขึ้นทางนู้นก็ได้นะครับท่านผู้ชม